อะไรเนี่ย verb บางตัวเติม ed บางตัวเติม ing แล้วกลายเป็น adjective อีก แล้วมันใช้ยังไงอะคืออะไร จะมีใครอธิบายให้เราเข้าใจได้บ้างไหมนะ KruJeab
KruJeab ช่วยได้ค่ะ verb กลุ่มนี้ที่หนูกำลังงงเนี่ยเขาเรียกมันว่า verb of feeling ค่ะ ที่สามารถเติม ed หรือเติม ing ได้ และจะมีความหมายที่ต่างกันนิดนึง วิธีท่องหรือจำง่ายๆนะคะ ก็คือ ing หน้า ed รู้สึก ไหนลองพูดซิ
อิงหน้า เอ็ดรู้สึก
ใช่แล้ว อันนี้เนี่ยง่ายมากๆนะอ่ะหนูสงสัยคำไหน ไหนลองบอกครูซิ
รู้สึกรำคาญ
annoyed
แล้วน่ารำคาญล่ะคะ
annoying
รู้สึกเบื่อ
bored
น่าเบื่อ
boring
รู้สึกตื่นเต้น
excited
น่าตื่นเต้น
exciting ทีนี้ KruJeab ขอทดสอบความรู้หนูบ้าง ถ้า KruJeab พูดว่ารู้สึกสนใจ
Interested
น่าสนใจล่ะ
Interesting
รู้สึกประทับใจ
Impressed
น่าประทับใจ
Impressing
รู้สึกประหลาดใจล่ะ
Surprised
และน่าประหลาดใจ
Surprising.
เก่งมาก ถ้าเข้าใจแล้วว่าเจ้า verb of feeling ที่เติม ing กับ ed ใช้ต่างกันยังไง ลองเติมคำว่า bored กับ boring ในประโยคนี้ให้ KruJeab หน่อยนะคะ ว่าคำไหนควรอยู่ในช่องไหน ลองใส่เข้ามาในคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยว KruJeab กลับมาดูค่ะ